สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับชิรชัยจากช่องมิตซูเพื่อคุณอีกแล้วนะครับผมอ่า วันนี้นะครับผมพาลูกค้านะครับ มาพบกับนี่เลยถ้าเป็นช่องผมนะครับ ลูกค้าอาจจะคุ้นเคยกับเจ้าตัวมิราจแอททานะครับที่ตกแต่งอาจจะเยอะกว่าคลิปของรุ่นอื่นๆ นิดนึงนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับ ผมจะส่งมอบวันนี้นะครับผมอ่าซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบอ่าผมจะส่งมอบนะครับให้ลูกค้านะครับคุณพิจิตตานะครับผมซึ่งลูกค้านะครับจะมารับที่โชว์รูมนะครับแต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถเนี่ย ผมขอรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับว่าคันนี้แต่งประมาณไหนแล้วก็แต่งออกมาแล้วสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปดูเลยครับมาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับอ่าผมลืมบอกไปตัวนี้นะครับเป็นตัวออโต้เริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับที่เราเอาไปจัดแต่งเต็มให้กับลูกค้านะครับเหมือนหลายๆคันที่เคยผ่านมาซึ่งคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับเป็นสีเทาจะไม่มีค่าสีนะครับผมถ้าเป็นสีขาวจะเพิ่มค่าสีมาแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวผมพาดูดีกว่าว่าแต่งอะไรไปบ้าง ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับปกติกระจังหน้าตรงนี้นะครับถ้าเป็นตัวปกติที่ไม่ใช่ตัวท็อป อ่าตรงนี้นะครับตรงกระจังหน้าตรงนี้ตรงลิ้นตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมแต่ว่าตัวนี้นะครับลูกค้าต้องการอยากได้แบบสีแดงคล้ายๆตัวท็อป เราก็จัดการเป็น wrap สติกเกอร์นะครับซึ่งดูไม่ออกแน่นอนว่าเป็น ตัวออโต้เริ่มต้นนะครับแต่งมาแบบนี้อ่าแล้วถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกตัวนี้เราแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับถ้าเป็นตัวมิราจตัวออโต้เริ่มต้นจะไม่มีไฟตัดหมอกตัวนี้เราแถมให้แต่ถ้าเป็นตัวแอททาจะมีไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าจะไม่มีครับ เป็นไฟเลี้ยวนะครับตัวแอททาอ่าจะต่างกันประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตตัวนี้นะครับเป็นทรงยอดฮิตเลยนะครับผมเป็นของ Sport Rider นะครับอ่าตัวนี้เป็น ไรเดอร์นะครับเป็นชุดไรเดอร์นะครับเป็นสเกิร์ตทรงสปอร์ตนะครับมีไฟ แอล อี ดี สองด้านนะครับผมตัวนี้เป็นของไรเดอร์มีลวดลายลูกเล่น เป็นลายเส้นสีแดงนะครับผมยอดฮิตเลยตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนิดนึงนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ปกติจะเป็นล้อกระทะนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวต้นเริ่มต้นเราก็แถมเป็นตัวล้อแม็กให้กับลูกค้านะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นลายเวลลายนี้เลยครับผมอ่านี่ครับ เป็นลาย เอช โอ พี นะครับผมเนี่ย Racing Wheel นะครับผมตัวนี้เลย แล้วก็ลูกค้าเลือกน็อตเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นครอบดิสเบรกสีแดงนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับลูกค้านะครับได้ดูคลิปมาจาก YouTube นะครับของคุณพี่นิรันดร์นะครับอ่าลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าขอแบบนี้เลยผมก็จัดให้เลยนะครับผมอ่าแล้วเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เราใส่เป็นตัวกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยกันสาดของมิราจสี่ด้านนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปหลาย ๆ คลิปว่าฟิล์มของเราเป็นฟิล์ม Ultimate นะครับอ่าของยี่ห้อ Ultimate ซึ่งเป็นเซรามิกนะครับผมเป็น Ultimate Ceramic Super Nano นะครับผมอ่าชื่อของเขาก็จะประมาณนี้ ซึ่งฟิล์มนะครับจะรับประกันกันที่ สิบ ปีเลยนะครับผมมีปัญหาอะไรเอาเข้ามาเคลมกับเราได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเบ้ารองมือจับลูกค้าเลือกเป็นสีโครเมียมนะครับ เราก็จัดเป็นสีโครเมียมให้ลูกค้า เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูด้านในนิดนึงนะครับผม ในส่วนของตัวด้านในนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันเป็นตัวต้นลำต้นกุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจนี่เลยครับกุญแจแบบไขสตาร์ทแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ผมนี่เลยแบบนี้เลย แล้วกุญแจสำรองอีกดอกหนึ่งมันจะเป็นเฉพาะตัวกุญแจเลยนะครับ ผมจะไม่มีไฟฟ้า ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ตัวนี้หน้าจอจะเหมือนกันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปเลยนะครับ ผมหน้าในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็กล้องนะครับ กล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ ผมติดตั้งแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้ากล้องหน้ากล้องหลังนะครับ พร้อมเส้นกระยะถอยจอดเลยนะครับ ตัวนี้พร้อม memory card ใส่ให้เรียบร้อยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็เบาะนี่ครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ลูกค้าเลือกเป็นออกสีเทาๆนะครับ แต่ว่าเล่นลูกเล่นด้วยด้ายสีแดงให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับอ่าเราใส่ในส่วนของตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ scuff plate เราแถมให้ลูกค้าทุกคันเลยนะครับผม ตัวนี้สี่ด้านเลย เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง นี่นะครับผมในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับผมตัวนี้ ในส่วนของตัวเบาะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีไหนลายไหน ได้สีไหนเบาะสีไหนสามารถแจ้งกับเราได้นะครับ เรามีให้เลือกหลายแบบหลายลายนะครับผมแล้วก็มาดูด้านหลังนิดนึง ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ จากด้านบนตัวนี้จะสังเกตว่าเป็นครีบฉลามหรือว่าเสาอากาศแบบ shark fin นะครับ ปกติจะเป็นเสาอากาศแบบธรรมดาเลยครับผม แต่ว่าตัวนี้เราติดตั้งตัวนี้รับสัญญาณได้จริงนะครับ ไม่ใช่ใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับผม สปอยเลอร์ของมิราจมันมีมาอยู่แล้วพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม อันนี้เป็นป้ายฟิล์มนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูด้านในนิดนึง ด้านในนะครับผมด้านใน อันนี้มันจะเป็นอ่า ของตัวไอ้นี่นะครับ ตัวไฟตัดหมอกตัวเก่า แล้วก็ตัวนี้นะครับผมแถมเป็นถาดท้ายรองกันน้ำนะครับของเจ้าตัวมิราจปกติจะไม่มีมาให้แต่ตัวนี้เราแถมให้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับผมตัวนี้นะครับครบครันนะครับผมอ่าใช้งานดีนะครับแล้วก็ ด้านหลังอย่างที่ผมบอกไปว่า อ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ารองมือจับ ตัวนี้เป็นเซตห้าชิ้นนะครับหน้าหลังแล้วก็ตัวท้ายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เราได้แถมกล้องหน้ากล้องหลังนี่ครับเราติดตั้งกล้องหลังเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เวลาเราถอยจอดนะครับเวลาลูกค้าถอยจอดนะครับก็จะมีเส้นกะระยะให้ให้ดูนะครับแสดงที่หน้าจอของตัวกล้องนะครับแล้วก็ตัวนี้ เราติดตั้งเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับผม แล้วก็ถัดมาด้านล่างเลยก็ถัดมาด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะครับผมสเกิร์ตตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นลายสปอร์ตนะครับท่อกลมนะครับสองคู่นะครับจะเป็นสี่ท่อนะครับผมแล้วก็มีลวดลายลูกเล่นตัดลายเส้นด้วยสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟเบรกนะครับผมตัวนี้เป็นไฟเบรก แอล อี ดี นะครับมากับตัวสเกิร์ตนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาลูกค้านะครับ ดูรอบๆคันนิดนึงนะครับว่าคันนี้แต่งออกมาแล้วจะสวยโดนใจลูกค้าแค่ไหนแล้วก็ผมจะเอาคลิปนะครับที่ผมส่งมอบหรือว่าภาพที่ผมส่งมอบเนี่ย ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับผมบรรยากาศการส่งมอบเดี๋ยวผมเอาใส่ในคลิปให้ลูกค้าดูนะครับให้ลูกค้านะครับได้ดูบรรยากาศกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆคันแล้วเราจะมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ให้ช่องมิตซูเพื่อคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเรารอดูว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนให้ลูกค้าดูสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ